เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการชีวิตชีวาเช้าวันอาทิตย์กันต่อนะคะ เรื่องของการเพิ่มความสูงแหมหลายๆคนกำลังสนใจแต่กระซิบนิดนึงนะคะ ต้องดูวัยด้วยเหมือนกันว่า วัยอย่างนี้ก็เพิ่มคงลำบากมีแต่ลงไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กๆ ก็ยังมีโอกาสเพิ่มความสูงได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลว่ามันมีความผิดปกติอะไรในร่างกายหรือเปล่า สูงขึ้นมา ซึ่งเราเคยได้ยินกันมาว่ามีการฝังเข็มกระตุ้นให้เกิดส่วนสูงมากขึ้น อันนี้จริงเท็จเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันกับคุณหมอแพทย์จีนสุภวรรณพิมลนะคะ เป็นแพทย์แผนจีนอยู่ที่ Paichao Clinic นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ พูดถึงเรื่องของการฝังเข็มกระตุ้นความสูงจริง ๆ แล้วมันสามารถฝังเข็มเพื่อให้เพิ่มความสูงได้จริง ๆ หรือเปล่าคะ
คืออันนี้ต้องเรียนก่อนนะคะว่าในส่วนของการฝังเข็มเพื่อเพิ่มความสูงเนี่ยเราสามารถแบ่งทำได้2อย่างนะคะก็คือ1คือเป็นการกระตุ้นระบบการย่อยอาหารดูดซึมต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้น
อืม
แล้วก็ในส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นการฝังเข็มเพื่อที่จะ
ค่ะ
ปรับสมดุลทางฮอร์โมนต่างๆนะคะแล้วก็ทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะลำเลียงสารอาหารที่เรารับเข้ามาแล้วเนี่ยเข้าสู่อวัยวะต่างๆนะคะ
เหมือนกับว่าเปิดให้กระบวนการทำงานของร่างกายเนี่ยทำได้สมบูรณ์มากขึ้น
เด็กบางคนเนี่ยอาจจะนอนหลับพักผ่อนอาจจะยังไม่เพียงพอมากเท่าไหร่นักเราอาจจะฝังเข็มช่วยให้เขาหลับได้ลึกขึ้นคุณภาพของการนอนมีมากยิ่งขึ้นพอการหลับมีคุณภาพที่ดีขึ้นเนี่ยโกรทฮอร์โมนก็จะหลั่งได้เต็มที่ทำให้ความสูงของเขาเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ นี่ต้องวินิจฉัยเด็กทุกคนไหมคะที่มา
ใช่ค่ะเราต้องดูก่อนอย่างเช่นกระดูกปิดหรือกระดูกเปิดเนี่ยก็มีผลเหมือนกันที่ทำให้เด็กสูงขึ้นมากน้อยนะคะ
ฝังเข็มนี่มากน้อยขนาดไหนขึ้นอยู่กับอะไรด้วยหรือเปล่าคะคุณหมอ
จำนวนครั้งในการฝังเข็มถ้าอย่างการฝังเข็มเพื่อเพิ่มความสูงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สามารถทำได้เรื่อยๆเลยนะคะตั้งแต่10หรือ20ครั้งขึ้นไปนะคะ
ครั้งหนึ่งเยอะไหมคะฝังเข็ม
ครั้งหนึ่งก็ประมาณ 10-15 เข็มค่ะใช่
เราจะเพิ่มส่วนสูงได้ประมาณสักเท่าไหร่คะ
โดยประมาณเนี่ยจาก record ของคลินิกนะคะก็จะประมาณ 5-6-7 เซนโดยประมาณค่ะ
แล้ววัยที่ฝังได้นี่ควรจะเป็นวัยเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะอายุ
ช่วงอายุประมาณ 16-25 ปีที่ทำแล้วผลค่อนข้างจะชัดเจน
เดี๋ยวให้คุณหมอลองสาธิตให้ชมกันละกันเพราะว่าวันนี้เรามีหนุ่มรูปงามของเรานะจริงก็สูงอยู่แล้วนะแต่เขาอยากสูงมากกว่านี้นะคะน้องกมลพัฒน์สุทธิโกเศษค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับนี่เขาก็รูปหล่อนะสูงเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ใช่ใช่
175ครับ
ยังไม่พอใจเหรอคะ <laughs> สูงกว่าพี่ตั้งเยอะนะอ่ะจะมาอยากสูงใช่ไหมทำไมอยากสูงอะ
ใช่ครับ ก็แบบเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองด้วยอะฮะแล้วก็ใช้งานด้วยใช่ครับ
นี่ อายุ 20ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ยังได้อยู่ค่ะยังได้อยู่ค่ะ
ยังได้อยู่เคยรู้มาก่อนไหมว่าเขาฝังเข็มอะไรยังไงเคยฝังเข็มไหม
ก็เคยครับ
อ๋อเคยใช่ไหมไม่กลัวนะ
ไม่กลัวฮะชินแล้วครับ
ชินแล้วไหนลองดูซิวันนี้เป็นนายแบบให้เรานะ
<laughs> นอน
ลองดูนะคะก็ต้องฝังด้านหน้าด้านหลังยังไงนะคะคุณหมอ
เดี๋ยวฝั่งด้านหน้าก่อนค่ะวันนี้ฝั่งด้าน
ฝังด้านหน้า
นอนหงาย
หน้าก่อน
ก่อนต้องนอนอย่างนี้นะคะ ดูเข็มนะคะผู้ชมเข็มที่เขาใช้ฝังเข็มนิดนึง
เข็มจะมีหลายขนาดค่ะใช่
ขนาดของเข็มขึ้นอยู่กับอะไรคะอวัยวะที่ใช้
อวัยวะใช่ค่ะ
อ๋อนี่
คือบางอย่างคืออย่างเช่นศีรษะน้องอาจจะต้องใช้เข็มสั้นหน่อยระหว่างขาลำตัวอาจจะต้องใช้เข็มที่ยาวหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะแต่อันนี้คือปลอดเชื้อ
ค่ะปลอดเชื้อเพราะว่า
ปลอดเชื้อ
ในเข็มเนี่ยเรา sterile เรียบร้อยแล้วแล้วก็เข็ม ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเลย
ไม่มีใช้ซ้ำนะคะ
ค่ะใช่
<laughs> สาธิตนิดนึงแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวฟังกันต่อข้างหลังจะได้แล้วหนูต้องไปต่อเนื่องนะคะจะได้สูงต้องต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะใช่ค่ะต้องต่อเนื่อง
สัปดาห์หนึ่งควรจะสักกี่ครั้งคะ
สัปดาห์หนึ่งทำได้2-3 ครั้งเลยค่ะ
อ๋อลักษณะการฝังเข็ม
นะคะแล้วก็จะฝังตามจุดอันนี้เรียกว่าจุดเหอกูนะคะ
เหอกู
ใช่ก็จะฝังลงไป
ใช่ไหมคะ
อืมได้ครับ
อ๋อแค่นี้
ค่ะ
ผิวๆ
ค่ะแค่นี้เอง
แล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงคือเราอาจจะมีการกระตุ้นซ้ำบ้างอย่างเช่น10 นาทีกระตุ้นทีหนึ่ง
กระตุ้นหมายถึง
นะคะกระตุ้นหมายถึงการมากระตุ้นที่เข็ม
หมุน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 เนี่ยนะคะเอาอีกสักจุดดีไหมคะจุดน่ะ
ค่ะหมุนที่เข็มค่ะ ได้ค่ะ
คือจุดที่ฝังให้เพิ่มความสูงนี่คือจุดอยู่แถวแถวไหนบ้างคะคุณหมอ
คือจะมีที่มือนะคะที่ศีรษะ เดี๋ยวหมอลองฝังที่ศีรษะให้น้องก็จะฝังนะคะ คือจุดนี้เนี่ยจะช่วยทำให้
ค่ะ
เขาหลับได้ดีขึ้น
อันนี้ไม่เหมือนฉีดยาใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนเลยใช่ไหม
มันจะเจ็บน้อยกว่าเลยฮะแบบไม่รู้สึกเลยด้วยครับ
ไม่รู้สึกเลยด้วยเอาล่ะนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะ ใช้วิจารณญาณแบบไหนนะคะแต่อันนี้ก็เป็นแพทย์แผนจีนที่ไม่นานไม่รู้คนจีนที่เขาสูงที่เขานักบาสสูงเขาไปฝังเข็มมาหรือเปล่านะถึงตัวโตขนาดนี้นะคะแต่วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับแพทย์จีนของเรานะคะคุณหมอสุภวรรณพิมลนะคะจาก
ค่ะ <laughs> ค่ะ
Paichao Clinic ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณกมลพัฒน์ด้วยนะขอให้สูงสมดังความปรารถนาได้กี่เซนกันเนี่ย
นะครับ
ก็โดยประมาณก็จะประมาณ5-8 เซนนะคะ
180 180นึกเอาไว้180 เซน